สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ กลุ่มมีแอปเป๋าตังมาก่อนครับเคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันครับ ต้องทำอย่างไรจึงจะได้เงิน 7,000 ดูครับเราชนะครับ ก่อนที่จะชมรายละเอียดนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องปอนด์บ้าน YouTube ไว้ด้วยนะครับเมื่อท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมด ท่านจะได้รับชมข่าวสารดีๆดูช่องนี้มีความสุขครับช่องปอนด์บ้าน YouTube นะครับ รายละเอียดครับกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังนะเฉพาะผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่เว็บไซต์เราชนะ .com แต่มีกำหนดการที่จะต้องทำก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ต้องกด เข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com ครับเพื่อตรวจสอบการได้รับสิทธิ์นะครับ หากไม่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะอะไร หากได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์นะการกดเข้ารับสิทธิ์ก็จะกดเข้าที่เว็บไซต์เราชนะ ตรงที่เขากดเข้าไปลงทะเบียนกันนี่แหละแต่ว่า วันที่ 5 กุมภาพันธ์จะมีปุ่มเกิดขึ้นก็คือปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ท่านก็กดตรวจสอบสิทธิ์นะ พอกดตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็เขาก็จะให้ใส่ เลข13หลักชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดประมาณนี้ก็กดตรวจสอบ ถ้าว่าได้รับสิทธิ์ก็ได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือบอกเหตุผลว่าทำไมท่านไม่ได้รับสิทธิ์ อ้าวส่วนกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ทีนี้เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วมีสิ่งที่จะต้องทำต่อไปคือ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จะกดยืนยันรับสิทธิ์ที่แอปเป๋าตังครั้งแรก เมื่อกดยืนยันรับสิทธิ์ครั้งแรกแล้วก็กดใช้เงินได้เลยก็สามารถใช้เงินได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป 2,000 บาท ใช้วันนี้เลยก็ได้หรือเก็บสะสมไว้ใช้จนถึงหมดเขต 31 พฤษภาคม 64 ได้หมดนะ เข้า 18 กุมภาพันธ์ 2,000 และก็ต่อไปเข้าทุกวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีละ 1,000 ในเดือนกุมภา1ครั้งและในเดือนมีนาอีก 4 ครั้งก็รวมทั้งหมดเป็น 7,000 อ้าวทีนี้ถ้า5 กุมภาพันธ์ท่านตรวจสอบสิทธิ์ผ่านต่อไป 18 กุมภาพันธ์กดยืนยันรับสิทธิ์ครั้งแรกทำอย่างไรที่แอปเป๋าตังชมครับ ก็ กดที่แอปเป๋าตังครับเชื่อมต่อเน็ตเสร็จสับก็กดที่แอปเป๋าตัง กดรหัสผ่านครับพิน6หลักก็เข้ามาที่เป๋าตังก็กด G Wallet เสร็จแล้ว ก็จะเห็นแบนเนอร์เราชนะอยู่ตรงนี้ก็กดใช้สิทธิ์เราชนะครับ การกดครั้งแรกจะเป็นการกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ เขาจะถามให้กดตกลงยอมรับเงื่อนไขเราก็กดเครื่องหมายกดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดตกลง ต่อไปก็กดเลือกจังหวัดครับตรงนี้กดที่สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ไปกดเลือกจังหวัดที่ตัวเองอยู่ณปัจจุบันก็กดถัดไป ต่อไปก็กดยืนยัน นะครับพอกดยืนยันก็เข้าสู่หน้าหลัก พอเข้าสู่หน้าหลักนี้จะใช้จ่ายเงินได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ใช้จ่ายเงินก็กดออกไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้าจอแล้วก็ออกไป พอจะใช้จ่ายเงินไปร้านค่อยกดมาตามขั้นตอนใหม่ การกด ซึ่งการกดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการกดยืนยันรับสิทธิ์ครั้งแรก ต้องบอกจังหวัดนะครับต่อไป พอเรากดเข้าใช้งานกดใช้สิทธิ์เพื่อจะจ่ายเงินครั้งต่อไปไม่ได้บอกจังหวัดนะครับดูวิธีครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราต้องไปร้านค้าแล้วนะครับ ตอนเราจะใช้สิทธิ์ครั้งต่อไปก็กดเข้าที่แอปเป๋าตัง ใส่รหัส6หลัก กด G Wallet กดใช้สิทธิ์พอกดใช้สิทธิ์รอบนี้เห็นไหมครับมันจะเข้ามาหน้าหลักเพื่อสแกน QR Code เพื่อจ่ายเงินเลยจะไม่ถามว่าอยู่จังหวัดไหนอีกแล้วนะครับ จะไม่ถามว่าอยู่จังหวัดไหนอีกแล้วทีนี้ก็กดสแกน QR Code เพื่อจ่ายเงินต่อไป นะครับ สำหรับ วิธีการกดจ่ายเงินจะทำให้ดูในคลิปต่อไปโปรดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ